ต้มกบสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ต้มกบสู่พี่น้องกินนะครับเด้อครับพี่น้องครับมา กินต้มกบน้ำลุงอุ่นเด้อครับนี่ครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดครับ นี่นะครับ ใส่ใบกะเพราแก่ข้าวแล้วก็ใบมะขามเปรี้ยวๆครับนี่ครับ เครื่องต้มนี่ครับ กบสองตัวครับต้มเป็ดเลยครับครับ ข้างหม้อครับพี่น้องครับ ไม่หม้อเลยครับแล้ว ข่าตะไคร้ไว้ครับใส่ลงไปก่อนเลย ปิดฝาหม้อไว้รอน้ำเดือดจักหน่อยครับหรือใส่กบเลย รอสักครู่ครับพี่น้องครับ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้องครับอืม ใส่กบลงไปแล้วครับพี่น้อง ตายแล้วเด้อกบบ่เต้นแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้มเป็นโตไปเลยพี่น้องเนี่ย ต้มเป็ดต้มเป็ด อืมพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้ต้มให้เปื่อยครับพี่น้องก็จะปรุงนะครับเนาะ เนี่ยครับ น้ำเดือดๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับพี่น้อง ตักไอ้น้ำไอ้เป็นฟองนะครับออกครับตามข้าวมัน นี่พี่น้อง ตักถิ่มเลยครับพี่น้อง น้ำมันจะได้ใส น้ำต้มครับ ตักถิ่มเลยครับ กบก็เลี้ยงไว้ในบ่อเนี่ยนะครับเลี้ยงไว้ เหลือไว้จะได้กินไปนำนะครับ เลี้ยงไว้กินเองนะครับพี่น้อง ถ้าใบมะขามลงแล้วครับเนี่ยครับมันสมๆไปก่อนเลย นี่แต่เปรี้ยวไรใบมะขามมันมีหน่อยครับพี่น้องใส่มะขามเปียกลงไปอีก มันสมๆไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวกบบ่ทันเปื่อยครับ รอกบเปื่อยกันแล้วจะปรุงรสครับ นี่ครับ เดือดแล้วครับนี่ กบก็ใกล้จะเปื่อยแล้วครับเนี่ยโตกบนี่พี่น้องมึง นี่ครับโตกบ มันจะเปื่อยปานใด เดี๋ยวปรุงรสเด้อครับ ใส่เกลือครับ เกลือเกลือด้วยครับนิดหน่อย เกลือครับผงชูรสครับพี่น้อง ผงชูรสลงไป นัวๆไปเลย มันแค่นี้แหละครับพี่น้อง รอให้เปื่อยเปื่อยก่อนทำให้ใส่ ใบกะเพราลงไป ครับ น้ำองตรง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง อืม สมดีเลยเนาะแซ่บแล้ว เปรี้ยวสมเลย อืม สมมะขาม ใบกะเพราเลยครับพี่น้อง ลงไป หอมๆ ดับกลิ่นคาวจักหน่อย เปื่อยแล้วครับกบ ปิดไฟครับพี่น้อง เดินตักใส่ถ้วยแล้วครับพี่น้องครับ ตักใส่ถ้วยเลยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง แต่น้ำ มันจะสดน้ำมันร้อนพี่น้อง ต้มกบพี่น้อง เดี๋ยวตัวเนี้ยมากินนำกันเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ